สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อากาศอันสลึมสลัวเด้อค่ะ เพราะว่าฝนตกหมดมื้อ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นอันฝนหยุดลงเมื่อกี้นี่ค่ะ เอื้อยก็เลยอันพามานั่งอันกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ มา คลิปพาอันกินกาแฟอยู่สวนหลังเฮือนนี่จ้ะเด้อ มาเด้อ กาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ ม่วนๆ โอ้ย หอมขนาดค่ะ มา เอื้อยนภาหูบกาแฟเด้อ หูบกาแฟเบิ่งอันลมพัดเย็นๆ ซะค่ะ เบิ่งควันกาแฟเนาะค่ะเนาะ กับลมพัด มีแฮง มีแฮงเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ใส่เรื่องแต่อันท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีเทาหมดเลยมื้อนี้ กรมอุตุเพิ่นก็บอกเด้อค่ะว่ามื้อนี้ฝนตกหมดมื้อ ฝนตกหมดมื้อก็คืออันแดดก็บ่ออกเพิ่นบอกหั่น แต่ว่าอากาศประมาณ 17 องศาจ้ะ ก็ช่วงเหลือที่ว่าฝนบ่ลงก็ฟ้าวมาอันอัดคลิปอันพากินกาแฟอยู่สวนหลังเฮือนเนาะจ้ะเนาะ แบบม่วนๆ เนาะ ลมเย็นๆ พัดก็มีความสุขค่ะ เบิ่งดอกไม้อันพันนักน้ำฝน เบิ่งโน้มมาหมดเลยค่ะเนี่ย แต่เอื้อยก็เอาไม้ดามเพิ่นแล้วล่ะค่ะ เอาไม้ดามเพิ่นอัน เพิ่นทรงตัวอยู่ ถ้าว่าอันฝนเหี่ยเนาะ ฝนเพิ่นหยุดตกมันก็แดดออกก็แป๊บเดียวเพิ่นก็คืน เอนตัวคืนว่าหั่นดอกปะ การยืดหยุ่นเพิ่นมีเยอะเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ หอมกาแฟค่ะ หอมกลิ่นอโรมา แค่นี้ก็ความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ สำหรับตัวเองเนาะ อันนี้ก็สำหรับเอื้อยตุ๊กตานะคะเด้อ ความสุขแบบเอื้อยตุ๊กตา พาอันมากินกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวน นั่งคุยกันจักหน่อย ลมพัดเย็นๆ โอ้ย เสียงอันเครื่องบินเดินบินผ่าน ก็บ่ได้เห็น บ่ได้ยินเสียงมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มันอาจสิเป็นมืดๆอยู่เด้อค่ะ สำหรับความรู้สึกของเอื้อย แต่ก็ลงอันสิลงค่ะ เพราะว่าอันม่วนๆคุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันอันตามภาษาอันพ้อกันอันเกือบคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ คลิปพากินกาแฟดำแล้วเด้อจ้ะเด้อ หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ วันนี้เอื้อยก็สิบอกว่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเข้ามาเบิ่งเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ หรือว่ามาอัน ถึงบ่เบิ่งก็กดผ่านๆ ก็ยังได้เห็นหน้ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเว้าภาษาญ้อค่ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน คุยภาษาญ้อหื้อฟัง แล้วก็พากินกาแฟค่ะ คุยกันเรื่องอันจิปาถะลางมื้อก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้พันฝนลงหมดมื้อ ก็หยุดหน่อยหนึ่ง เอื้อยเลยมาอัดคลิป จักหน่อยพักกันน่ะลงแล้วค่ะ เริ่มปล่อยๆ แล้วเอื้อยก็น่ะเข้าเฮือนเอื้อย แล้วก็สิบอกว่า ขอบคุณเยอะๆ แล้วก็พ้อกันอันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะ เจอกันวันใหม่แม่นบ่ สวัสดีเด้อจ้า